โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มีตู้กาชาของทางอูถงมานะครับเหลืออีก 2 วันเองนะสำหรับตู้นี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับสำหรับการแจกฟรีนะ เหมือนกับ quest ของถังซานเทพสมุทรนะที่ให้เราทำ quest ทุกๆวันตลอด 30 วันนะครับ เพื่อที่จะได้รับน้องเนาะเก็บแต้มให้ถึงนะครับ มาดูในส่วนของตู้ rate ของน้องเขานะครับ30 60 90เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เหมือนกันนะครับ นี่เลยก็จะมีน้องถังอูถงรวมถึงในส่วนของตัวละครนะครับ ต้าหมิงร่างคนนะครับ เป็นตัว SSR นะครับ แล้วก็จะเป็น 150 ตรงนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ 230 นะครับ ได้เป็นกระดูกเฉพาะของน้องเขานะ ส่วนแขนนะครับ แล้วก็ 320 เป็นกระดูกส่วนขานะครับ การทำดาวนะครับ 4 ดาวใบสุ่ม 6 ใบนะครับ เป็นจำกัดเวลาเนาะ9ดาวใบสุ่ม 9 ใบ แล้วก็เป็นที่เอาไว้อัพของน้องเขานะครับ แล้วก็ดาวแดงใบสุ่มนะครับ ในส่วนของ2แดงนะครับ ก็เป็น กระดูก SP นะครับ แต่ว่าเป็นของสายวิญญาณเนาะแล้วก็ใบสุ่ม 30 ใบ ใบสุ่มอีกนะครับ แล้วก็ใบสุ่มแล้วก็กระดูก SP นะครับ ในส่วนของ 5 แดงนะครับ ได้เป็นกระดูกส่วนอกนะ มีกระดูก 3 ชิ้นเลยนะสำหรับน้องเขานะครับ แล้วก็เป็น skin นะครับล่างนี้เนาะ ก็จะแบบ มีแสงขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับเฟี้ยวดิ เป็นตัวละครสายความไวนะครับ สายปีกเนาะโจมตีว่องไวนะครับ เป็น SSR บวกนะครับสำหรับน้องคนนี้นะ ในส่วนของตรงนี้ ก็การันตีอยู่ที่ 300 นะครับ ตัวละครก็ตามนี้เลยโอเคมีตรงนี้ด้วยนะการเติมเงินนะครับ สามารถมาเติมกันได้นะ ก็รอเข้าไทยเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ มาสุ่มสักหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอไปเช็คร้านค้าก่อนเนาะว่ามีให้เราซื้อใบสุ่มหรือเปล่า มีนะครับแพ็คนี้เนาะ ก็จะเป็น168นะครับแล้วก็298มีแพ็คสูงสุดก็เป็นในส่วนของ 1,880 เพชรนะครับจะได้ขุมพลังด้วยอันนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตู้น้องเขาเนาะก็ เซิร์ฟเวอร์จีนจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะไม่ได้คลิปยาวมากนะครับผมเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ